ให้ไป
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับ เจอ เอฟ ซี ครับ ดูครับรถครับ ดีใจมากนะครับ คนแรกครับ <laughs> ดูครับส่งของมาครับ ส่งที่ไหนพี่
ผมส่งตลาดแม่สอดนะพี่
อ๋อ
หน้าโรงพยาบาลแม่สอด
ของสดเหรอพี่
ส่งกุ้งครับพี่
โอ้กุ้งเนาะ
กุ้งอาหารทะเลครับมาจากฉะเชิงเทราครับพี่
โอเคครับ โอเคครับที่รถคอกครับฉะเชิงเทราครับรายได้ดีมากเนาะพี่เนาะ
ครับผมได้
โอเคถ่ายประมาณนาทีนึง โอเคครับขอบคุณครับพี่ไปไปเดินทางปลอดภัย
ครับพี่ครับ ครับพี่ไปไหนอะพี่อะ
ไป แม่เสลียงครับไปส่งของครับ
อ๋อครับผม
โอ้มากับแฟนด้วย
ครับผม
เดินทางปลอดภัยพี่โอเคครับ
ครับพี่
ประมาณนี้นะครับ เจ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณมากเลยครับ โอเคขอบคุณมากครับ